เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม ด้านหลังคันคูนั่นก็คือเขื่อนแล้วนะครับ ที่เป็นแบบเวิ้งน้ำเยอะๆนะครับ ไหลลง นี่นัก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  ไหลลงอุ้ยนักนักนัก สายย่อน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 วิ่งย้อนวิ่งย้อน นักอยู่นักอยู่ ปลาอะไรโอ้โห โอ้โห นั่นไงนั่นไง เอาละครับ เดินทางมาถึงหมายนะครับ นี่นะครับนะครับ เป็นบึงที่อยู่ในเขตเขื่อนป่าสักนะครับ เป็นแอ่งนะครับ ด้านหลังคันคูนั่นก็คือเขื่อนแล้วนะครับ ที่เป็นแบบเวิ้งน้ำเยอะๆนะครับ นี่เราก็มานั่งในอ่างตรงนี้ ที่อยู่ภายในด้านหลังอาคารสำนักงานนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นบ้านพัก อยู่ด้านหลังนะครับ ผม แต่ว่าที่หมานเป็นอันดับแรกเลยครับนะ แค่เพิ่งเดินทางมาถึงหมายครับ รั่วครับ ยางแบน รั่ว โอ้ รั่วตั้งแต่ ขี่ลงมาเนินครับยางรั่วเลยครับนะ หมานมากกว่านี้ <laughs> เอาแล้วครับผม มาถึงละยังไงก็ต้องตกครับนะจัดเตรียมอุปกรณ์กันสักแป๊บครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็จัดเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าแล้วก็ไปเคล้าเหยื่อกันเลยครับ และเหยื่อที่เราจะใช้วันนี้ครับ เหมือนเดิมครับผมเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูงเหยื่อตกปลาบันโจนะครับ วันนี้บันโจสองเดียวนี่ทั้งหน้าดินทั้งชิงหลิวเลยนะครับนะ สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกคลิปครับผมกับนาวาชาแนลครับ วันนี้พานานากลับมาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผมแต่ว่าตรงนี้เป็นอ่างที่อยู่ภายในเขตเขื่อนนะครับนะ ก็อยู่ไม่ไกลจากอ่างที่เราไปตอนคลิปก่อนหน้านู้นนะครับ วันนี้ก็เลยกลับมาอีก ครั้งหนึ่งแต่ว่าเข้าคนละทางเข้าลำบากมาก แล้วก็กว่าจะมาถึงหมายก็ยางรั่วไปแล้ว <laughs> นะครับ ก็วันนี้ก็ จัดมาทั้งสองอย่างเหมือนเดิมครับนะจัดทั้งหน้าดินและชิงหลิวนะครับ หน้าดินชุดนี้ก็ 5 ฟุตคัน 5 ฟุตนะครับคันเล็ก สายที่อยู่ในนี้ถ้าจำไม่ผิด 10 หรือ 12 ปอนด์นี่แหละนะครับ ส่วนชิงหลิววันนี้เล่นระยะ 4-5 ครับผมตกแบบไม้ตาย 2 ตะขอนะครับสายเมนที่ใช้ก็เบอร์ 2.5 ชิงหน้าเบอร์ 2.0 นะครับตะขอเป็นทรงจินุเบอร์ 0.5 นะครับสำหรับชิงหลิว แล้วก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ 2เดียวใช้2อย่างเลยครับเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูงเหยื่อตกปลาบันโจนะครับนะ เอาละครับตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วครับนะเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับ แล้วแดดก็ร้อนมากเลยครับผม เดี๋ยวเราตีหน้าดินก่อนนะครับ <coughs> ตีหน้าดินก่อนเลย กุ้งกิ้งสักหน่อยเพื่อความบันเทิง เอาลุยหลิวกัน ก็เกี่ยวชิ้นขนมปังเหมือนเดิมนะครับวันนี้ เอาละครับนะครับไม้ตาย2ตะขอครับจับจีบบีบตูดเรียบร้อยครับผม ไม้แรกครับไป จ่อม ถอยแรงไม่ได้นะครับ ถอยล้ำหน้าไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำมันลึกมากครับนะ ปิ่มๆเห็นแค่ปลายหางครับ เอาละครับไม้แรกลงน้ำแล้วครับมาดูกันครับวันนี้จะเป็นยังไง มันจะหมานไหม <laughs> มีแค่โผล่แค่ปลายหางนะครับนะฮะ ดึงคืนสักหน่อยนี่ ถอยล้ำหน้าครับ เอา บ่ายโมง บ่ายโมงกี่นาทีดูก่อน บ่ายโมงตรงครับ ก็น้ำข้างหน้าเรานี่ลึกมากนะครับนะครับ2 เมตรกว่าเลยนะครับ ท่วมหัวแน่นอนครับข้างหน้า ก็เลย หย่อนจอมเอาครับนะครับ ถอยสุดสายแล้วเดี๋ยวล้ำหน้าครับ ร้อน อบมากเลยครับถ้าไม่แดดนี่คือแบบ ถ้าไม่มีลมนี่คือแบบ อบเอามากเลยครับ ก็เข้าใจว่าอ่างแบบนี้ในเขื่อนป่าสักนี่มีหลายอ่างมากเลยนะครับนะ ก็เข้าใจว่าจะเอา ดินไปทำสันเขื่อนนะครับเพราะว่า เขื่อนป่าสักคือเขื่อน ดินนะครับเป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยนะครับ เข้าใจว่าคงจะขุดเอาดินตาม แบบนี้นะครับตามที่แบบนี้ แล้วก็เอาไปถมเป็นคันดิน หน้าสันเขื่อนนะครับก็จะมีเป็นหลุมเป็น อ่างแบบนี้ เยอะ มากนะครับ แล้วพอเวลาหน้าน้ำมาตรงนี้ก็น้ำท่วมหมดเลยนะครับ น้ำก็จะท่วมหมดแล้วก็ พอน้ำลงก็จะขาดเป็นแอ่งๆนะครับ แต่ก็เห็นมีทุ่นตะข่ายอยู่ครับฝั่งขวามือเราฝั่งนู้น เอามาลองดูจะตอดหรือเปล่าจะมีปลาอะไรลงเรืออยู่หรือเปล่า แต่ว่าก็ยังไม่เห็นมีปลาดีดขึ้นให้เห็นเลยนะครับ โอ้ไม่ตอดเลย เช็คเหยื่อเลยครับ แนวละลายหมดแล้ว ไหลลงโอ้ย เผลออยู่ ไหลลงแล้วนะ มาที่เผลอมาที่เผลอเอา พอมีลุ้นหน่อยครับแบบนี้ <laughs> ไปต่อครับ โอ้เป็น10ไม้แล้วครับนะครับชิงหลิวยังไม่ตอดนะครับตอดแค่ไม้แรกครับ แล้วคนก็ง่วงจะนั่งหลับแล้วครับ อ๋อ ไม่หลับดิไม่หลับเรามีของดี เรามีของดีเรามีของดีปล่อยเบ็ดไว้นี่ก่อนครับนะพักเบรกก่อนร้อนเหลือเกินครับ แก้ลมแดดหน่อยสิ ผลไม้แก้ลมแดดครับนะ ใส่กับพริกเกลือ ดีครับ ลูกตะขอนะครับ ดีจริง คือเงียบเลยนะครับ ตั้งแต่ลงไปหน้าดินตีไปคือเงียบหายไปเลยครับ แล้วก็จริงหรือว่ามีตอดอยู่แค่ ครั้งสองครั้งนะครับ ช่วงไม้แรกไม้ที่สอง แล้วก็เงียบไปเลย กินตะขอนะฮะ คืนนี้ฝนตกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับ ว่าเงียบมาก ครับนะเดี๋ยวผม นั่งกินผลไม้แก้ร้อนสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมา ลุยกันต่อครับ เบรกสักแป๊บครับ ร้อนเหลือเกิน นั่นไงนั่นไง อะไรล่ะ อะไรล่ะเฮ้ย เฮ้ยกำลังจะกินน้ำปลากระมังน้อย โอ้ย ปลากระมังน้อยแล้วนะ เดินมาพอดี ตกใจหมดเลยครับ เรียกมองหาทุ่นนึกว่าทุ่นหายไปไหน <coughs> ไหนได้ครับกินไปแล้ว เอาแต้มแรกมาแล้วครับกระมังน้อยครับนะฮะ มัน เรียกเพื่อนมาเด้อ ไปกันต่อ จอม ไหลลง นี่นัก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  นี่ เฮ้ยมาแล้วแต้มแรกไม่ใช่แต้มแรกแต้มสองปลาตะโกก ยกเลย โอ้แรงดีครับปลาตะโกกครับนะเริ่มมาแล้วโอ้ยโอ้ยเกี่ยวมือ ตะโกกครับ ตะโกกต้องร้องเลยนะออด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  เอา มาแล้วแต้มแรก แต้มสอง มัน โกกครับนะ ทุ่นจมลงไปเลยนะครับเมื่อกี้ ต้องขยับต้องขยับต้องขยับ โดน <laughs> กำมังแล้วนะ กินไหลลงจึ๊กจึ๊กจึ๊กนะ กำมังน้อย เก็บก่อนละเอา ไหลลงอุ้ยหนักหนักหนัก โอ้โหปลากระมังมันต้านน้ำครับนะ อยู่ๆไหลลงนะครับ มาเรื่อยๆหน้าดินก็เอาหน้าดินก็เอาเดี๋ยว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 กด ปลากระมังก่อน อึ๊บ สายย่อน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 วิ่งย้อนวิ่งย้อน ตึกตึกตึก ตึกตึกอยู่นะ ตึกตึกอยู่นะ โอ้หนักดูหนัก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  หนักอยู่หนักดู ปลาอะไรโอ้ โห โอ้โห โอ้ ตัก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  นี่ เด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 มาแล้ว ไซส์ดีเลยครับนะ ตะโกครับ มาแล้ว เอ้ามัน โอ้โหฝนมาอีกแล้วครับนะ โอ้ฟ้าร้อง โอ้ยเพิ่งจะได้ ปลาเพิ่งจะเริ่มเข้าเหยื่อเอง โอ้โหข้างหน้าเราฟ้าร้องแล้วนะ ฝนตกมืดเลยนะครับตรงข้างหน้าเรา ไหลมาแล้วครับนะตรงนี้ครับ เมฆฝนทั้งหมดเลยนะครับดูจากแอปครับมันเคลื่อนมาทางเราครับ ก่อนที่มันจะมาถึงเรามันอยู่ห่างเราไม่มากครับ แล้วก็ฟ้าแรงด้วยนะครับมีฟ้าลงมีฟ้าร้องครับ อันตรายครับเนี่ยครับก้อนเมฆฝนมันไหลมาทางเรานะครับก่อนที่ฝนจะมาถึงแล้วนะเดี๋ยว มาส่งงานนะก่อนแล้วกัน ครับผมก็เอาละครับนะครับ มัน ฝนมันมาใกล้เราแล้วครับกลัวว่าถ้ามาถึงแล้วเราจะเก็บของไม่ทันครับแล้ว เราจะออกไม่ได้ครับยางเรารั่วด้วยครับผม ก็เดี๋ยวผมส่งงานนะก่อนนะครับ นี่ครับผลงานวันนี้ครับผม โอ้ยฟ้าร้องคืนมา โอ้ ได้ปลามาแค่5ตัวครับนะ กับเวลา2ชั่วโมงครับเป็นตะโกกแล้วก็ปลากระมังนะครับ ก็คงจะเอากลับไปทำกับข้าวแล้วครับนะ เวลา2ชั่วโมงนะครับวันนี้ เสียดายครับปลามันไม่ค่อยเข้าครับนะน้าเขาบอกว่ามันจะเข้าเป็นพักๆครับ ผมก็มาตามที่น้าป๊อกแนะนำนะครับหมายนี้แต่ว่าน้าเขาบอกว่าบางวันก็เข้าบางวันก็ไม่เข้า บางวันก็ชะโดกวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกเขาว่างั้นนะครับเมื่อกี้ที่น้าเขาเดินมาบอก ก็ ดูว่าฟ้าร้องมาแล้วสำหรับวันนี้ก็ได้ หน้าดินไปตัวหนึ่งนะครับแต่ก็มีต่อตั้ง2คันแล้วนะครับแต่ว่าได้มาแค่ตัวเดียวคันเดียวแล้วก็นอกนั้นก็ได้มาจากชิงหลิวนะครับ ก็ ถือว่ามาเอาบรรยากาศนะครับว่าน่ามาชื่นชมธรรมชาติเขื่อนสวยๆงามๆนะครับวันนี้ ก็ได้ปลาแค่เล็กน้อยเป็นธรรมดาของหน้าฝนครับถ้ามีเวลาผมอยากจะนั่งต่ออีกสัก2ชั่วโมงครับตอนนี้เพิ่งบ่าย 3เองนะครับลงเบ็ดบ่ายโมงตอนนี้บ่าย 3ครับปลาเข้าได้แป๊บเดียวเอง แล้วฝนก็มาครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับนะสำหรับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมช่องเล็กๆของเรานะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจช่องเล็กๆของเรานะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นาวาชาแนลจะต้องจากลากันเพียงเท่านี้ครับ ถือว่าพานานามาเสพธรรมชาติแล้วกันนะครับ และสำหรับคลิปหน้าจะพาไปลุยหมายธรรมชาติที่ไหนก็กดติดตามไว้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นาวาชาแนลจะต้องจากลากันเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เก็บของหนีฝนครับนานะครับ